ดูความเด้ง ร้อนนะร้อนนะ ละมุนละลายในปากมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Big Bo เช่นเคยนะคะ วันนี้ Big Bo จะพามากินอาหารจีนเสฉวนค่ะ เรามาดูเมนูกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากตรงหน้าเนี้ยจะเป็นหมั่นโถนะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นเต้าหู้ทรงเครื่อง อันนี้เสี่ยวหลงเปานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ซี่โครงหมูเปรี้ยวหวาน แล้วก็อันนี้จะเป็นมะเขือยาวเฟรนช์ฟรายหรือว่ามะเขือชุบแป้งทอดนะคะ อาจจะหาทานไม่ได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นอีกเมนูที่อยากจะให้เพื่อนๆได้มาลิ้มลองกันวันนี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ เสี่ยวหลงเปา นี่ ข้างในเขาจะเป็น มีไส้หมูสับนะคะ จริงๆอ่ะ ถ้ากินที่ร้านร้อนๆนะมันแบบว่าชุ่มๆจุยซี่มากแต่ว่า อันนี้เนื่องจากเราสั่งไลน์แมนมานะคะ ต่อไปนี่เลย เต้าหู้ทรงเครื่องทุกคนดู ดูความเด้ง
ว้าว
ร้อนนะร้อนนะ ละมุนละลายในปากมาก กินกับ หมั่นโถยั่วๆจ้า ทุกคนเคยดูแบบหนังจีนมากที่อยู่โรงเตี๊ยมแล้วแบบว่า กินข้าวกับมันกินหมั่นโถอย่างเงี้ย ฉีกขาไก่เป็นน่องๆอะไรเงี้ย อันนี้เป็นซี่โครง กระดูกคือร่อนมาก อันนี้ซี่โครงผัดเปรี้ยวหวานนะคะ นุ่มนะไม่เหนียวนะ แล้วก็แบบ ร่อนมากเนื้อร่อนมาก อร่อย อร่อย แล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็น มะเขือยาวอ่ะเขาเอาไปชุบแป้งทอดแล้วเขาก็มาผัดกับซอสอีกทีนึงนะทุกคน อันนี้ถ้ากินตอนแบบ ร้อนๆที่ร้านมันจะแบบกรอบๆนิดนึง ว่า มันเริ่มเหี่ยวนิดนึงนะ แต่ว่ารสชาติก็ยังได้อยู่อ่ะ นัวๆอันเนี้ย รสชาติจะหวานๆนะ มันโถก็ดีนุ่ม อิ่มมาก อิ่มแล้วค่ะ โอ้โหจุกมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าหมั่นโถชิ้นใหญ่ แล้วก็อาหารก็เป็นรสชาติที่ไม่เป็นรสชาติแปลกๆที่ไม่ได้คุ้นเคยในชีวิตประจำวันเลยนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะมีความเค็ม ความมัน แล้วก็จะมีพริกนะคะ ก็จะเค็มๆเผ็ดๆนิดนึง ส่วนตัวนี้เนี่ยก็เหมือน อารมณ์ จะเหมือนขนมจีบ จะเหมือนเกี๊ยวมากกว่า เหมือนเกี๊ยวนึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยไม่ค่อยจุยซี่นะ เพราะว่าเราสั่งใส่กล่องเนาะ มันก็จะแบบอาจจะไม่ได้นึ่งสดๆนะ ส่วนตัวนี้ก็เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะรสชาติออกจะหวานๆ ก็โดยรวมแล้วนะคะ ถามว่า ถ้าให้นานๆกินทีก็เป็นรสชาติที่แปลกใหม่นะ แต่ว่าถ้ากินบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะเลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ
Okay.
เพราะว่ารสชาติไม่ได้จัดจ้านเหมือนอาหารไทยนะคะ จะออกไปในทางที่ หวาน มากกว่า ค่ะสำหรับถ้าใครที่อยากลิ้มลองอาหารจีนแบบว่าเป็นจีนแท้ดั้งเดิมแบบนี้นะคะ ก็ลองไป search กันได้นะ ที่ภัตตาคารซันมุนนะคะ เข้าไปมีทั้งใน Grab แล้วก็ใน LINE MAN นะคะ ร้านจะอยู่ประมาณแถวแถวถนนพระราม 4เนาะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะบิ๊กโบก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย